มื้อนี้ก็เอางัวมาลงฟาร์มครับพี่น้อง เข้าขุน ช่วงนี้ก็ซื้องัวยากๆ ครับ งัวก็บ่ค่อยหลายตัวครับพี่น้อง ตลาดงัวบ่เปิด ยากนำโควิด โอ้ ย้อนแสง ได้งัวมาสองตัวครับ เข้าขุน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในฟาร์มครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอางัวลงก่อนครับ งัว 10 กว่าตัวครับพี่น้อง ซื้อเขาบ่ได้เลยครับช่วงนี้ ตลาดบ่เปิด บ่มีหม่องไปซื้อเลย ครับ มีแต่เหลืออยู่ส่ำนี้ บรรยากาศรอบๆ ครับ จากงัวเกือบ 100 ครับพี่น้อง เหลืออยู่ส่ำนี้ ผู้ใดสนใจนะครับ ผมมีงัวโครงนะครับ งัวซากต้องการขายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อยู่บัวผันฟาร์มครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวจั่งใดผมสิติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผมติดต่อโดยตรงจากพ่อทุยครับ หรือผู้ใดสนใจอยากได้งัวอ้วนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ